ใช่น้องชุดนักศึกษาไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคครับผมแท็กซี่คันสีขาวนี้ครับ
อันนี้เหรอคะ
ใช่ครับ
ถามจริง
<laughs> คันนี้เลย
ล้อเล่นปะเนี่ย
รับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมโตพาซ่า สำหรับวันนี้ทุกคนก็อยากจะบอกว่าเราก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นวันวันวาเลนไทน์ไงวันนี้วันที่เท่าไหร่นะสิบเอ็ดเนาะเออไม่ใช่วันวาเลนไทน์นะครับสำหรับวันนี้ทุกคนเนี่ยจะบอกว่าเราอะกลับมาอีกแล้วนะครับกับการทำแท็กซี่ส่งสาวกันอีกแล้วครับผมนี่วันนี้เราก็อยู่กับเจ้านายวันวันไครา เอส เก้าเก้าหนึ่งจุดหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นรถของพี่ชายของเรานั่นเองนะครับสามร้อยกาลาดไลฟ์สามร้อยกาลาดไลฟ์ เดี๋ยวขอเป็นพี่แชมป์ก่อนเดี๋ยวขอขายรถคันนี้ไม่มีพิคมจากต่อดมน้ำในโปรดักต์ของเรามีเป็นสองแสนบาทนะครับคันนี้ เราเราเล่นอ่ะมาทำงานให้พี่กำไรหน่อยเร็วอ่ะทุกคนสำหรับวันนี้ทุกคนเรามีสปอนเซอร์นะครับนี่รูทไฟเบอร์นะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นรูทพลัสนะครับอ่ะตัวนี้คืออะไรก็เหมือนทุกคนแบบเอ้ยไฟเบอร์ดีท็อกก็น่าจะเหมือนกันไม่ทุกคนตัวนี้ยิ่งกว่าดีท็อกอ่ะทุกคนดู product ก่อนน่ารักมากแล้วคุณพันเป็นไงอร่อยปะ
กินง่ายมาก
ใช่กินง่ายมากตัวนี้นะฮะแน่นอนว่าเวลาเราไม่มีของเสียในท้องในร่างกายนะครับร่างกายเราก็จะดีไปด้วยพวกไม่มีสารตกค้างเวลาเรากินเยอะแล้วเราไม่อึเนี่ยหน้าตาเราจะไม่ผ่องใสนะฮะแนะนำเลยนะทุกคนเพราะว่าไม่ปวดบิดไม่อึกินตอนก่อนนอนอะไรเงี้ยตื่นมาครั้งเดียวจบที่สำคัญตัวนี้นะครับมีมีพรีไบโอติกโปรไบโอติกแล้วก็มีดีท็อกและไฟเบอร์ในซองเดียวกันนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวบล็อกไขมันบล็อกสิ่งต่างๆที่มันแบบไม่ควรที่จะตกค้างในร่างกายของเรากินหลังอาหารนะครับช่วยบล็อกไขมันนะครับผมใครกินหนักก็แนะนำคู่นี้เลยนะครับผมนี่เฮ้ยที่สำคัญทุกคนตอนนี้ใครที่อยากลดน้ำหนักเปลี่ยนชีวิตก็ไปเข้าโครงการกับเขาได้นะทุกคนใครที่ลดน้ำหนักได้ตามเกณฑ์ของเขาเนี่ยก็จะได้เงินรางวัลหลักหมื่นนะทุกคนผู้ชนะได้หลักหมื่นเลยทุกคนใครที่สนใจก็ทักไปเพจนี้อืมบอกว่ามาจากโมโตบาซ่าอยากลดน้ำหนักเปลี่ยนชีวิตก็ไปกันเยอะๆทุกคนเออโอเคทุกคนงั้นตอนนี้เดี๋ยวแผนการยังไม่ได้เล่าเลยนี่หว่าทุกคนแผนการของเราในวันนี้นะครับแยบยลมากๆหลายๆคนคงแบบว่าเอ้ยพิซซ่าถ่ายคลิปแท็กซี่มันเตรียมหรือเปล่าบอกเลยว่ามันเตรียมแค่ครึ่งหนึ่งผู้หญิงจะไม่รู้ว่าเราจะไปรับถ้าสมมุติว่าเราขับแท็กซี่จริงๆอ่ะเขานู่นอ่ะรับจากรังสิตไปส่งไอคอนสยามทำไงอ่ะเราก็ต้องทำการเตรียมนิดนึงโดยการที่ผมให้ขุนพันธ์เนี่ยทักไปติดต่องานผู้หญิงบอกเอ้ยวันนี้จะมีงานจะถ่ายคลิปในมอแต่ว่าเดี๋ยวเอาแท็กซี่ไปรับซึ่งแท็กซี่คันนั้นน่ะก็คือผมนั่นเองอะครับเออก็อยากจะบอกว่ามันน่ารักอยู่แล้วเรานัดกันที่ป้ายรถเมล์ข้างนอกเลยนะครับผมงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราได้ออกเดินทางไปรับผู้หญิงกันดีกว่าบอกเลยว่าใครที่ชมคลิปอยู่อย่าลืมกด subscribe และก็สั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะครับไป ทุกคนตอนนี้ผมก็ขับรถมาไกลพอสมควรแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปรับสาวที่เรานัดเอาไว้กันดีกว่านะครับงั้นตอนนี้เดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อเลยดีกว่านะครับไป โอเคไปทุกคนเย้ สำหรับวันนี้นะครับตื่นเต้นมากทุกคนเพราะว่าไม่เคยเจอไม่เคยรู้จักมาก่อนนะทุกคนแต่ว่าขุนพันธ์เอาให้ดูแล้วนะทุกคนแต่บอกเลยว่าสูงมากเป็นผู้หญิงที่สูงกว่าผมอีกมั้งเออขายาวอ่ะไป โอ้โหทุกคนเสียงเครื่องแม่งอย่างเล้าอ่ะโคตรมันขับมันมากทุกคนเฮ้ยทุกคนผมลืมโทรหาเขา ผมขอโทรหาเขาก่อน ฮัลโหลครับ
ค่ะ
อ่าพอดีมีคนให้เบอร์มาครับผมเป็นแท็กซี่นะครับ
อ๋อค่ะ
อ่าอยู่ location ที่ส่งมาเลยไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับผมตอนนี้ผมจะถึงแล้วครับผม
ค่ะ
อ่าซื้อถือสายสักครู่นะครับ
ได้ค่ะ
ป้ายรถเมล์เนาะ
ค่ะ
มามีมีของไหมครับมากี่คนครับ
มาคนเดียวค่ะ
โอเคครับผมใช่น้องชุดนักศึกษาไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคครับผมแท็กซี่คันสีขาวนี้ครับ
อันนี้เหรอคะ
ใช่ครับ
ถามจริง
<laughs> คันนี้เลย
ล้อเล่นปะเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนี่เพิ่งเคยเจอเลยนะเนี่ยเอาแท็กซี่พอมารับเนี่ย
ไปเลยนะ
ไปเลย เฮ้ยอย่าแกล้งกันนี้
ปกติเคยเจอแท็กซี่แบบนี้ไหมครับ
อืม หนูว่าหนูคาดเข็มขัดดีกว่า
เรียนอยู่แถวนี้หรือว่าไงครับ
ใช่ใช่เรียนอยู่มกรุงเทพค่ะ
อ๋ออันนี้คือจะไปไหนอ่ะ
ไปเรียน
อ๋อไปเรียน
มีถ่ายงานด้วย
อ๋อมีถ่ายงานด้วย ก็คือไปส่งตามหมุดเลยเนาะ
ใช่
แบบนี้เลยเนาะ
ใช่
โอเคถอดแมสก็ได้ครับพอดีผมตรวจเอ
อ๋อโอเค
ที เคมาแล้ว ผมจะขอแวะเติมน้ำมันก่อนนิดนึงนะครับพอดีน้ำมันจะหมดแล้ว
ได้ ได้
ปกติพักอยู่แถวนี้เหรอครับ
อยู่ตรงข้ามมอเลย
อ๋อ
แล้วพี่อยู่แถวไหนอะ
อยู่คลองสามครับผม ก็ไม่ไกลกันมากหรอก
แต่รถติดมาก
ใช่รถติดมาก เดี๋ยวผมขอแวะปั๊มแป๊บนึงเนาะ ไม่รีบใช่ไหม
ได้ ไม่รีบไม่รีบ
โอเคห้าร้อยครับ มีตังค์ให้พี่ปะ
ให้ยืม
อ่ะพี่ขอห้าร้อยพอดีพี่พี่ไม่ได้พกเงินมาเลยอ่ะ
เอาดี
ใช่
อันนี้ขอใช่ไหม
ขอขอ
พูดจริงปะเนี่ย
จริงเอาก็พี่ไม่มี
เฮ้ยเขาสแกนจ่ายได้
ไม่เป็นไรพี่อยากได้เงินสดพี่ขี้เกียจสแกน social distancing หน่อย
เอาจริงปะเนี่ยหนูมีอยู่พันเดียวเอง
พันเดียวเออนั่นแหละเอามาก่อน
เอาดี
จริงเอาจริงจริงจริง จริงแล้วเนี่ย เออผมลืมบอกไปแท็กซี่คันนี้สตาร์ทพันสองนะ
โอ้โหติดหนูติดไว้ก่อนได้ป่ะหนูมีอยู่พันเดียว
ไม่เป็นไร จ่ายได้นะ
อืมหนูไม่มีตังค์กินข้าวพี่ก็ต้องเลี้ยงหนูแล้วแหละ
ไม่มันก็เป็นค่านั่นแหละพี่ไม่รับโอนด้วยแหละประเด็นอะเงินตังทอนให้ติปเข้าไปเลยเนาะ
รวยเนาะ
พี่อ่ะ
ดอกเบี้ยสองร้อย
ล้อเล่นเดี๋ยวพี่โอนให้
<laughs> ดูเหมือนหนูเหมือนคนงกเลยอะ
อันนี้ครบได้อันนี้ครบได้ครบได้เอ้ยอันนี้ให้เขาเรียกว่าเอ้ยคบหาได้เป็นผู้หญิงใจกว้างนะครับ
พี่เรียนในมอบ่อยไหมเฮ้ยเอาดิ รถมันเยอะ ทางก็ไม่ได้แบบ
อันนี้ชื่ออะไรนะ
ชมพิงค่ะ
ครับ ชมพิง
ชมพิง
ชมพิงอ๋อชมพิงสีชมพูอ๋อชมพิงชมพิงอ่าน้องชมน้องชม
น้องชม
อันนี้ผมชื่อซ่านะ อ่าซ่า จริงๆก็ผิด
พิซซ่าสมชื่อวะ น่าจะสมชื่อจริงๆแหละจากเมื่อกี้ละ งั้นหนูถ่าย story ด้วยกันได้ไหม
ถ่ายตอรี่
ใช่
ได้
แล้วนี่พี่ขับแท็กซี่นานยัง
ขับมานานแล้วครับก็ได้เป็นปีละ
รายได้เท่าไหร่ต่อเดือน
เอาจริงๆรายได้มันก็ไม่เยอะหรอกมันเยอะที่ค่าน้ำมัน
อืม
เนี่ยเราผมมารับวันนี้ก็ต่ำๆก็น่าจะพันกว่าแล้วครับ
สตาร์ทเท่าไหร่นะ
พันห้าครับใบแท็กซี่คันนี้สตาร์ทพันสองนะใบแท็กซี่คันนี้สตาร์ทพันสองนะ
ค่ะแล้วแบบเคยไปไกลสุดเท่าไหร่แบบ
ไปไกลสุดก็
แบบคนจ่ายเยอะสุดอะเท่าไหร่
ก็พาไปวนเชียงใหม่อะไรเงี้ยครับก็หลายที่อยู่
ทำไมเขาไม่นั่งเครื่องไป <laughs> พี่ใช้คันนี้ขับประจำเลยเหรอ
ใช่ครับก็ใช้ใช้คันนี้บ้างใช้เบนซ์บ้างแต่ว่าคันนี้จะออกบ่อยกว่าเพราะแบบชอบชอบเป็นคนขับรถไง
อ่ะอัน อันนี้หนูอยากรู้คันนี้ราคาเท่าไหร่
ถ้ามือหนึ่งออกป้ายแดงก็ประมาณสิบสามล้าน
โอ้
แล้วขอถามอ่าขอถามและล้วงและรับล้วงสถานะหน่อยสถานะตอนนี้เป็นไงบ้าง
มันก็อยู่ที่คนถามอะ ว่าคนถามเป็นใคร คิดมีหน่อยได้ อ้าวพี่ซ่า นั่นแหละตัดพี่ซ่าออกคนแรกเลย
ถ้าอย่างผมถามอ่ะก็คือมีแฟนแล้ว
อาจจะใช่จากเมื่อกี้แล้ว
<laughs> อย่างนี้เราอยู่ปีไหนนะขอถามหน่อย
ปีสองค่ะ
ปีสอง
ใช่
เรียนมอกรุงเทพนี่เรียนยากไหมอ่ะ
มันก็ไม่ยากนะถ้าแบบถ้าตั้งใจเรียนมันก็ไม่ยากหรอกแต่แบบด้วยความที่มันเรียนออนไลน์ด้วยมันจะยากตรงที่ไม่ได้ไปเรียนในมออะไรเงี้ยมันจะเข้าใจยากกว่า
อ๋อก็เหมือนเราเรียนไปด้วยแล้วก็หลับไปด้วยอะไรอย่างนี้
ใช่มันไม่ค่อยมีสมาธิอะ
อืม
ไม่เหมือนแบบเราถ้าเราอยู่ในมอเราจะไม่สามารถหลับได้ไง
อ๋อจริงเออแล้วอยากถามเรื่องสเปคอะไรอย่างเงี้ย
ก็
สเปคเป็นไงบ้าง
ชอบคนสีดำขับรถหรู
ชอบคนสีดำ
<laughs> แต่ในเรื่องสีดำ <laughs> ไม่ใช่ละ
ขับรถหรูด้วย
ใช่
โอ้โหเสียดายผมไม่ได้ขับรถหรูอะดิคันนี้ผมเช่ามาเช่าแท็กซี่วันละสองร้อยสามร้อย
จริงเหรอ
เล่นเหรอเล่น เอาจริงๆสเปคเราเป็นยังไงอะสเปคเรา
อ่ะถ้าถ้าสเปคจริงๆชอบคนที่สูงกว่า
ตายแล้ว
ก็คนหนูก็สูงร้อยเจ็ดสิบแล้วแต่จริงๆชอบคนที่ไม่เตี้ยกว่าก็โอเคละร้อยเจ็ดสิบก็ถือว่าได้อยู่
อ๋อพูดไปงั้นแหละปกติแบบมามออย่างเงี้ยเราใช้เงินเยอะไหมถ้าแบบช่วงก่อนแรกๆตอนที่เรามาเรียนอะไรเงี้ยหรือยังไม่เคยเข้าไปเรียนในมอเลย
เคยเคยเข้าไปบ่อยแต่ช่วงนี้ก็เข้าไปนะจริงๆอาจารย์คือเขาให้เลือกเลยว่าเราอยากจะเข้ามอหรือว่าจะเรียนออนไลน์
แต่เพื่อนส่วนใหญ่เลือกเรียนออนไลน์
ใช่ค่ะไปจำได้เลยไปครั้งเดียวมีในห้องมีกันอยู่ห้าคนก็เลยไม่ไป
จริง
พี่มาเรียนมอบ่อยปะ
ก็เรียนอาทิตย์หนึ่งวันหนึ่งเพราะว่าลงน้อยอะไรเงี้ยวันอื่นก็พาไปวิ่งรถวิ่งแท็กซี่อะไรเงี้ย อืมก็เลยแบบไม่ค่อยมีเวลา
อ๋อ
มีเวลาเรียนเท่าไหร่ก็เลยส่วนใหญ่จะลงที่รถมากกว่า
นี่ถ้าวันไหนหนูแบบอยากเรียกพี่มารับนี้ได้ปะ
ได้เอาเบอร์มาเลยเพราะว่ามันอยู่ในระบบแบบต้องกดผ่านระบบแบบมันไม่มีเบอร์ส่วนตัวอันนี้ขอได้นะขอไลน์เอ้ยขอไอจีดีกว่า
อ๋อ ได้ได้
อืมกลิ่นโรงงานอะไรใครที่อยู่มอกรุงเทพจะรู้ไอ้กลิ่นตรงเนี้ยเหมือนซากศพอะ
ใช่กลิ่น ใช่ใช่กลิ่นเหมือนซากศพเลยคือมันไม่ใช่แค่ที่มอนะที่คอนโดอะไรเงี้ยก็เป็นไม่ได้เลย มันแบบกระทบไปถึงคอนโดเลยอ่ะ
เออปกตินี่แบบชอบความเร็วไหมชอบรถพวกรถชอบความเร็วปะ
เอาจริงๆถ้าไม่ชอบเลยคือไม่ชอบอะแบบมันแบบน่ากลัวแต่ว่าพอมาอยู่กับเพื่อนในกลุ่มเพื่อนอะไรเงี้ยเพื่อนขับรถเร็วไงเร็วมากแล้วก็เลยแบบชิน
เออกลัว อืม อ๋อ แล้วปกติเป็นคนชอบแบบพวกรถสปอร์ตพวกอะไรอย่างงี้ปะรถสปอร์ตอะไรเงี้ย
ชอบชอบชอบ
ชอบเหรอ
ใช่
อืมก็เดี๋ยวว่างๆนะครับถ้าสมมติว่าเออวันหน้าอะไรเงี้ยถ้าอยากใช้บริการอะไรอีกก็ติดต่อมาได้เดี๋ยวเดี๋ยว
เลือกรถได้ไหมราคาก็จะแตกต่างกันไปใช่ไหม
ตอนนี้มิเตอร์วิ่งไปสองพันกว่าแล้วทุกคน อุ้ย
โอ้โห หน้ามอนี่หน้ามอพี่ซ่า
แหมถึงแล้วครับตามหมุดเลยเป๊ะเป๊ะ
ทำไมมีกล้องถ่ายรถเราด้วยล่ะ
แล้วก็นี้เรานัดอะไรไว้หรือเปล่าจำคิดคิดซิว่าเรานัดใครไว้
ก็นัดถ่ายงานไว้
งานอะไร
ก็งานถ่ายรูปนี่แหละ นัดงานถ่ายรูปไว้
เนี่ยตากล้องไม่ใช่หรออยู่ข้างหลังอะไม่ใช่หรอ
ใช่ ทำไมมาถ่ายเราอ่ะ ทำไม
ไม่บอกหรอกจอดก่อนละกันเดี๋ยวให้ดูหน้าชัดๆว่าใช่คนที่ติดต่องานน้องไปหรือเปล่าใช่ปะอ่ะดูดีๆสังเกต
ไม่
<laughs>
เนี่ยทำไมถึงมาถ่ายได้
เป็นไงบ้าง
อะไรกันครับเนี่ยโดนหลอกอ่ะ
งานง่ายไหม
ก็คือไม่รู้เรื่องเลยอ่ะยังว่าตอนนี้ยังเบลอร์อยู่เลย
งานง่าย
นี่คือจบแล้วเหรอคือเริ่มทำงานตั้งแต่เมื่อไหร่
ๆตั้งแต่ขึ้นรถก็คือเริ่มเลย
ที่ผ่านมาเราถ่ายกันหมดอันนี้ขออนุญาตลงก่อนลงได้ปะ
ได้คือแต่ยังงงอยู่เลยนะคือหนูมาทำอะไร นี่เสร็จงานหนูแล้วเหรอ
ได้เสร็จแล้วเดี๋ยวโอนค่าจ้างเลยเอออ่ะก่อนที่ก่อนที่จะไปนะครับอ่ะเราก็จะมีผลิตภัณฑ์มาให้ด้วยสำหรับแขกรับเชิญที่มาออกช่องเรานะครับอ่ะตัวนี้จะลดน้ำหนักอ่ะดูน้องจะลดน้ำหนัก
เค
เราเล่นอันนี้แบบเวลาวันไหนกินเยอะๆกินหลังอาหารจะเป็นพวกแบบบล็อกไขมันอะไรอย่างงี้มีพรีไบโอติกโปรไบโอติกแล้วก็มีไฟเบอร์แล้วก็ดีท็อกในซองเดียวกันเลย
ขอบคุณค่ะ
เอ อเย้ทุกคนวันนี้เราก็หลอกสำเร็จอันนี้คือไม่ได้รู้เลยตั้งแต่แรกเลยใช่ปะ
ก็คือเหมือนไม่ได้ทำอะไรอ่ะเอามาก็เหมือนไม่ได้ทำอ่ะแล้วแถมได้ของด้วย
ก็สำหรับวันนี้นะทุกคนใครที่รับชมอยู่ก็อย่าลืมนะฮะกด subscribe สั่นกระดิ่งให้กันด้วยแล้วก็ที่สำคัญนะครับคอมเมนต์กันมาช่วยกันเปิดการมองเห็นของคลิปเราด้วยนะครับผมผู้ติดตามใหม่ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับโอเคแล้วลาไปก่อนเลยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้าฝากติดตามหน่อยเร็ว
ฝากติดตาม ไอ จี นะคะ ชมพิง C H O M P I N K underscore K ติดต่อได้ค่ะ
ติดต่องานได้เลย เนาะ มาทุกคนดูความสูงเนาะ
โอเค
โอเคบายบ๊ายบายเจอกันทุกคนรถมา